คุณผู้ชมคะบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ เดินหน้านำธุรกิจไทยไปไกลถึง สิบ ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ โดย โอ อาร์ มีร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนใน สิบ ประเทศทั่วโลก รวมกว่า สามพันสองร้อย สาขา ซึ่งเป็นสาขาในประเทศไทยรวมกว่า สามพัน สาขาค่ะ และในประเทศสปปลาว กัมพูชา ฟิลิปปินส์ เมียนมา สิงคโปร์ มาเลเซีย จีน ญี่ปุ่น และโอมาน รวมกว่า สองร้อยสามสิบ สาขาค่ะ โดย โอ อาร์ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์และบริการ ให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับโลก และพร้อมขยายตลาดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนในต่างประเทศให้เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ เชื่อว่า โอ อาร์ จะยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ เพื่อสร้างฐานธุรกิจของคนไทยให้รู้จักไปไกลมากขึ้นอีกค่ะ